คือแดดแท้เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้น้ำเพิ่นสรงพระ เฮาเห็นเขาเจ้าแชร์กันอยู่ในเฟซว่า เพิ่นเอาพระแท่นคำเหลือง พ่อแท่นคำเหลืองออกมาให้หดให้สรงว่าซั่นมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้เห็นหรือบ่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินอยู่ หากเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อ ก็เลยมาเบิ่งกันมื้อนี้นะ สิเห็นหรือบ่เห็น ว่าเพิ่นเอาออกมาจริงบ่ พระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่อนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะ จุดธูปจุดเทียนซะก่อนพี่น้องเอ้ย ยังหัวนางคือขาว คือเป็นจังซี่ ฮะ ทาสีนะ ให้มันสะอาด
เอาเจ๊ มาขอพรนี่สิขอพรหยัง
คิดบ่ออกอยู่ เรื่องความฮัก
เคยมาสรงอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้นะที่เพิ่นเอาออกมาให้หดให้สรงก่อนสงกรานต์นี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพราะหยัง ในไสองค์พ่อแท่นคำเหลืองน่ะ บ่อีสองสาว ในไสองค์พระน่ะ
เด้ เด้ องค์นี้ องค์นี้
บ่
โดย
ขวดสอง ขวดนะ ขวด
องค์นี้บ่
องค์นี้นะ ที่เอาออกมาแต่พระธาตุ
โอ้ พี่น้อง เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้เห็น เอ้า เป็นบุญนี่แหละ บุญคักบุญแน่
หาบ่อนโฟกัสก่อนเนาะ
อีนาวนี่มากับกูก็บ่ไหว้พระนำกู ไปไหว้ผู้เดียว เด้อผู้ โธ่ ไปไหว้ผู้เดียว แล้วก็ไปคนเดียวได้ บ่ได้สนใจ นี่มันกำลังย่างมาแล้วพี่น้อง มันจ้องแต่สิถ่ายคลิปอย่างเดียว นี่มันไม่สนใจหรอก เด็กน้อยเอาน้ำพระ มีแต่ของเก่าแก่ทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็นดอก มืดๆ
ใช่ เอาน้ำ
บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็น อันนี้คล้ายๆ เป็นตอไม้บ่ ไม้อีหยังล่ะบัดนี้
เบิ่งยัดดู
มึงหาเอาหยังนะอีสาวเอ้ย
พี่โต้งเอา บ่หลายโต้งเอา
<laughs>
บ่หลายก็ไปผสมน้ำ ตามความเชื่อพี่น้องเอ้ย หลายคนหลายอ่าวพี่น้อง หลายคนหลายแบบ
<coughs> อีสาวเอ้ย องค์นี้นะแม่นองค์พ่อแท่นคำเหลืองแม่นบ่
โดย องค์พระแท่นคำเหลือง องค์ที่เอาออกมาแต่ธาตุ
บอกเพิ่นดู
อันองค์พระแท่นคำเหลืองพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเชิญออกมาแต่พระธาตุ เพิ่นเชิญมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง เพราะว่าเห็นไลฟ์สดอยู่ แล้วเอาลงมาให้พ่อพี่น้องโพสต์ส่ง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเพิ่นว่า ใครอันอยู่ใกล้ก็มาเชิญ เชิญมาโพสต์ส่งนำกันพี่น้อง เอาบุญนำกันเด้อ ผู้อยู่ไกล
ปกตินะเพิ่นเอาออกมา
ปีละเทื่อ ค่ะ
สงกรานต์นี่สิบ่ได้เอาออกมาตินี่
โดยเอาออกมาแล้วคือจะบ่ได้ออกมา
ก็แม่นนั่นแหละ เพิ่นย้านแบบว่า สงสัยเพิ่นย้านแบบว่าโควิดน่ะเนาะ
มันเบิดแล้วบ่น้ำนะ <laughs> แย่งเด็กน้อย แย่งเด็กน้อยพี่น้อง น้ำ
นี่มาขอนำเด็กน้อยนี่ เขาเจ้าโตอยู่
นี่คือองค์พ่อแท่นคำเหลืองพี่น้อง นี่นะ เห็นแต่ในรูป มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เป็นบุญตา เป็นบุญวาสนาเด้อ ได้มาเห็นกับตานะ
ขอเลขนำเด้อพี่น้องเอ้ย เคยเห็น
ไปแล้วแม่สิ
ไปขอเด็กน้อย เจ้าพ่อ บ่ให้ขอ ถามว่าขวดเท่าไหร่ ขอซื้อ 2,000
ฮะ เบิ่งดูผู้น้ำอย่างเฮง
ไหว้พระตั้งแต่เช้ายัน
เอาน้ำตบหัวอยู่บ่ ไก่ น้ำจากพ่อแท่นคำเหลืองนะ เอาตบหัวแน่ นั่น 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 องค์นั่นแหละนะ นั่น ไล่ออกผีนะจากร่างนะ ไล่ผีออกจากร่าง เออ
ป๊าด เย็นขึ้นมาวูบ
นั่น เพิ่นเอาใส่ตู้กระจกไว้คักแน่ได้ เพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่ แล้วก็มูลมังสังขยา ของเก่าของแก่เนาะ ก็เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ถูกแล้ว จ้อย ได้ตบอยู่น้ำหอมนะ
ครับ สวัสดีครับ
มันบ่มีผีในอีนี่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็โชคดีที่สุดได้เข้ามาเห็นพ่อแท่นคำเหลืองกับตา
ที่ได้มาเห็น
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ พี่น้องเนาะ
เขาเจ้าสิบ่ใส่ตู้เลย ใส่เตียงเลย แต่เดี๋ยว
มาปีนั้นก็หดสรงพระก็ธรรมดา ก็จังว่าออกมาก็บ่จัก ก็บ่ฮู้คือกัน ก็อย่าว่าเอาออกมาดอก เพราะว่ามาก็จนค่ำเลย เพิ่นเอาใส่คล้ายๆ แบบเฮือนี่ เอาใส่มาวางไว้แล้วเขาก็หดๆๆๆ ไป แต่ว่าของเก่าของแก่บ่ได้เอาออกมาหลายปานนี้ มีฮอดค้อนหม้อค้อนไม้ทั้งนั้น
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาออกมาเบิดหรือบ่เบิดเด้ บ่ได้สังเกตเบิ่ง
สงกรานต์นี่สงสัยบ่ได้เอาออกมาดอก เพราะว่าเอาออกมาแล้ว